ลัคนาราศีกุมนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า วันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่31 ตุลาคมนะครับเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่6 พฤศจิกายน กับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านั้นสัปดาห์ที่นะครับมีดาวตีโกณร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีกุมอยู่4ดวงด้วยกัน 1ก็คือดาวอังคารนะครับตีโกณร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีกุม 2ก็คือดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ตามลำดับ การตีโกณของดาวตรงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมตรงนี้ ทำให้คุณมีความรู้สึกมีไฟ ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การทำงานมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือคุณจะมีความ active มากยิ่งขึ้นตามคุณสมบัติของดาวอังคาร นะครับทำให้คุณมีความ active มากขึ้นและแน่นอนไอ้ความ active ตรงนี้มันก็นำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีให้กับตัวคุณเองนั่นแหละ นะครับโบราณเขาบอกว่ากล้าขยันให้ดูอังคาร นะครับฉะนั้นอังคารที่ตีโกณถึงลัคนาตรงนี้นะครับร่วมกับดาวศุกร์ด้วยดาวพุธด้วยดาวอาทิตย์ด้วย ความขยันขันแข็งของชาวลัคนาราศีกุมก็จะมีขึ้นมาในสัปดาห์หน้าซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ วันจันทร์นะครับวันจันทร์เป็นวันที่สบายๆชิลๆนะครับวันจันทร์สบายๆชิลๆวันอังคารน่าจะมีเรื่องโชคดีในเรื่องของการเงินหรือความสุขความ happy อะไรบางอย่างเข้ามา โชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองนะครับอาจจะมีรายได้มีอะไร income พิเศษเข้ามาก็ได้ในวันอังคาร วันพุธนะครับวันพุธเป็นวันที่คุณนะครับจะต้องมีสติใช้ความคิดดีๆอย่าอารมณ์ร้อนอย่าฉุนเฉียวง่าย นะครับเจรจาอะไรกับใครในเรื่องของงานในวันพุธเนี่ยใช้อารมณ์ไม่ได้เลยนะเสียหายเสียเปรียบมากทีเดียว วันพฤหัสนะครับเป็นชะตาที่ชะตาชีวิตของคุณนั้น นะครับก็ happy ขึ้นสบายใจขึ้น นะครับวันศุกร์นะครับจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาหรือจะมีคนมาอยากจะมารู้จักอยากจะมาผูกมิตรด้วยและก็เป็นไปได้ว่าจะมาจากทางโซเชียลนะ ดูให้ดีก็แล้วกันครับว่าเขามายังไงมาดีหรือไม่ดีน่าคบหรือเปล่า นะฮะบางทีแล้วในโลกโซเชียลเนี่ย นะครับก็ต้องดูกันให้รอบคอบเช่นกันอย่างลัคนาราศีกุมเนี่ยผมดูแล้วเหมือนก็จะมีคนมาชอบพอมาอยากรู้จักคุณและจะมาจากโซเชียลด้วย นะครับวันเสาร์ก็ happy สบายๆวันอาทิตย์เนี่ยจะมีจุกจิกเรื่องของรายจ่ายเรื่องเงินเรื่องทองระมัดระวังนะครับในวันอาทิตย์อย่าไปตัดสินใจซื้ออะไรสุ่ม4สุ่ม5ซื้อมาแล้วตอนอยากได้คืออยากได้พอซื้อมาแล้วมีความรู้สึกไม่ค่อย happy เท่าไหร่ไม่เหมือนตอนแรกเลย ทำให้บางครั้งรู้สึกเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุม แต่ภาพรวมๆในเรื่องการเงินของชาวกุมนั้นไม่เดือดร้อนหรอกดาวพฤหัสยังเดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มาจากเรือนลาภะด้วยแสดงว่าคุณก็มีลาภผลมีเงินพิเศษได้ตรงนู้นตรงนี้ตลอดอยู่ที่การบริหารเงินของคุณนั่นแหละครับว่าคุณจะบริหารการเงินของคุณได้ดีแค่ไหน ส่วนในเรื่องของความรักนะครับในสัปดาห์หน้านี้ชาวลัคนาราศีกุมก็เป็นสัปดาห์ที่คุณมีเสน่ห์นะแต่เป็นเสน่ห์ลักษณะของ sex appeal เป็นเสน่ห์ทางเพศก็ดูให้ดีแล้วกันครับว่าคนที่เข้ามานั้นเขาเข้ามาอย่างไรผู้ชายชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีผู้หญิงมาชอบแต่ก็หวังเรื่องเงินเรื่องทองด้วยก็เป็นไปได้ส่วนผู้หญิงชาวลัคนาราศีกุมเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเพศตรงข้ามมาชอบแต่มันมาชอบในลักษณะที่ถูกใจกันเรื่องของ รูปร่างหน้าตา sex appeal ซะมากกว่าคือปกติคนเราไม่รู้จักกันมันก็มองหน้าตากันอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่อันนี้คือมันมาจนโดดเด่นก็ขอให้ดูให้รอบคอบดูให้ดีกันแล้วกันโดยเฉพาะจากโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วดาวคู่ครองเดินไปสัมพันธ์อยู่กับดาวศุกร์คู่สมพล คู่ครองนะครับจะสนับสนุนนำความโชคดีต่างๆมาให้แต่ดาวอาทิตย์ก็เป็นนิจด้วยเป็นไปได้ว่าคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องเดินทางก็ได้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดี สีที่นำโชคมาให้ชาวลัคนาราศีกุมได้แก่สีส้มสีแสดแล้วก็สีเหลืองไม่ว่าจะเป็นสีของเสื้อหรือสีของกระเป๋าสตางค์นะครับกระเป๋าสะพายก็ได้นำโชคดีมาให้อย่างยิ่งขอให้โชคดีครับ